ไอ้ MIC ข้างล่างอะเออนั่นแหละเปิดปิดไปเลยปิดไปเลยเออนั่นแหละมันคล้ายๆไมค์มึงอะถ้าไมค์มึงกากไอ้เหี้ยนั่นก็จะช่วยได้แต่ถ้าไมค์มึงมองหน้ากูว่าพ่อมึงอะ
โอเคโอเค
มองหน้ามองหน้ามองมองมามามามองมามามองมามองมามามาเอามามามา มึงมามามาแต่มามึงบอกกูมีอะไรแต่มามึง
เฮ้
จังหวะนี้นะครับเขากำลังจะเป็น
รู้เปล่า
นะครับซึ่งเขานั้นก็วุ่นกับการตั้งค่าอยู่งานมากมาย
ว่ากูมีอะไรมึงรู้เปล่ากูมีอะไร
มึงมีอะไร
แต่ว่า
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยว่าวเหรอ
กูปิด มึงปิดมึงปิดไมค์เลย
เฮ้ย
<laughs> มึงปิดไมค์ด้วยปิดไมค์เลยเอ้ยมึงเข้ามากูมาฮิฮิโตะมึงเข้ามา
โอเค
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไอ้เหี้ย
เข้ามาเลย
โคตรเหี้ยเลย
เข้ามา เข้ามา
ถ้าไม่ทำ
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเลย
อะไรวะล่ะ
อวตารปั่นกูมีเยอะมากเนี่ยมึงเคยเห็นเมกาไมล์ป่ะใช่ไหม
มันจะหมาย
กูตัวนี้กูนำเสนอมึงมากเลยเมกาไมล์ตัวเนี้ย กูนำเสนอมึงไงมึงรู้เปล่าไหมมึงรู้เปล่ามึงรู้เปล่าทำไมมึงรู้เปล่า
อืม
โอ้ โห
เหี้ยโคตรปั่น โคตรปั่นเลยเหี้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
กูอยากได้เฟรดดี้ว่ะ
อ้าว มึงไม่เจอหรอกแค่นั้นอ่ะ
หาจากไหนล่ะ
เดี๋ยวกูพาไป กดมึงลองกดออกเลยกดออกออต้าปั่นกูเยอะไอ้เหี้ยคุยอะไรสักเจอกูมึงเจอนี่มึงเจอสิ่งนี้ไปเหี้ย
เชฟเวียเชฟเชฟ
เห็นพวกมึงพูดกัน
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกูตั้งไอ้นี่แต่ว่ามึงรู้แล้วปะไอ้เหี้ยแม่งแป๊บนึงโปรแกรมกูซ้อนกันเยอะอยู่มึงรู้แล้วปะ
อืม
มึงรู้แล้วปะ
อืม ไอ้เหี้ย เออแล้วนี่ใครอ่ะเนี่ย
มึงอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งใครไม่รู้กูไม่รู้จัก คนใน world อ๋อฮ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 อ มึงรู้ตัวนี้ทำอะไรได้มึงรู้เปล่า
ก็ตายตา ตายแบบลึกละ
มึงรู้ตัวอะไรทำอะไรได้มึงรู้เปล่ามึงรู้เปล่ามึงรู้เปล่า
โคตรเหี้ยเลย
กูไม่ปั่นคนนี้กูมีแต่อวตารปั่น
พ่อกูนั่งเล่นเอา
กู
กูนั่งไอเวียใช่
อยากเห็นเป็นมึงไปปั่นว่ะ
ไม่มันไม่ดีเท่าไหร่แต่กูโดนไอ้กูโดนโหวตเตะไอ้สัตว์
แล้วตัวนี้มีทำอะไรบ้าง
あとは頼みます。
อมองอูดอมองอูดโกโจกลายเป็นโกโจไปแล้ว
อย่าไปสนใจเอาละท่านมาไปหาอวตารให้มึงกันดีกว่านะไปหาอวตารไหมมึงอะ
อืม
โอเคมานี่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 เห็นเฮียได้ไหม
จะ
อืม
วิ่งเข้าไปเลย
ก้าว
เอาตรงกูยังไม่ไป
หากใช้มนตรา
ESC
เพียง
ESC กด ตรงคนสามคนไอ้ที่มันเป็นคนสามคน เห็นกดชื่อกูกดชื่อกู แล้วกูกดจอยมากดจอยมาตอนว่ามึงนี่คือ world สำหรับการหาอวตารกูลืมปิดไมค์โทษ
โอเค
มึงเห็นตรงนี้ไหมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหน
เฮ้ยเฮียเห็นเฮียนี่ไหมตารางเนี่ย
มาหาแบบ
อ่ะ
เห็นแต่ไอ้ไม่ไอ้ตัวอักษรตรงเนี้ย
อืม
มึงอยากได้ตัวอะไรมึงพิมพ์เลยมีทุกอย่างมีทุกตัว
แล้วกูจะรู้ได้ไงวะ
มึงกดไอ้ N อวตารอวตาร name
ฮะ
มึงเห็นอวตารไหมไอ
อ่า อวตาร
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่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 กูบอกไม่ใช่นั้นตัวไอ้ทันวะอย่ากดแรนดอมหาพ่อมึง ได้ตัวเหี้ยอะไรแปลกๆกูไม่รู้แล้วนะ
กลับมาใช่ไหมเอฟ
ได้เหี้ยอะไรเนี่ยนี่มึงเห็นไหมเนี่ยไอ้ที่มันเป็นช่องว่างๆไว้เติมคำเนี่ยมึงเห็นไหม
อืม
ไม่ใช่อันนั้นไอ้สัตว์มึงเห็นที่มันไอ้ name avatar name ไหมสัตว์เห็นไหมมึงอ่านมึงอ่านไม่ใช่มึงเห็นไอ้ avatar name avatar name กด avatar name กดตรง avatar name เลยอะ
อวตาร name
เอองั้นละกดแล้วมึงอยากใส่เหี้ยอะไรมึงพิมพ์เลยอยากได้เหี้ยอะไรพิมพ์เลย
และกูไม่รู้ด้วย
มึงพิมพ์เลยมึงก๊อปปี้ชื่อมาจากใน Google ก็ได้เหี้ย
ไม่ได้
มึง อ่ะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมึงดูแชร์จอกูดูกู
อืม
เห็นไอ้เหี้ยนี่ไหมเห็นไอ้เหี้ยนี่ไหมเนี่ย มึงเห็นไหมเนี่ยโกโจนะ
อ่า
โจ
โจอย่างเดียว
โกโจโต
เนี่ยกูเนี่ยสมมติเนี่ยโกโจเนี่ยเห็นไหมไอ้เหี้ยมันก็จะขึ้นมาเต็มเลยเนี่ย
โกโจ โก
เห็นไหมไอ้เหี้ยแม่งเต็มเลยเนี่ย กูแค่สมมตินะไอ้สัส
แล้วโจอย่างเดียวอ่ะ
เหี้ยมันเยอะมันมีเยอะคือมันมีเป็นล้านตัวไอ้ห่าคือมึงอยากได้อะไรมึงใส่เลยอ่ะคือมึงเอาหัวข้อใหญ่ๆอ่ะหัวข้อใหญ่ๆอ่ะมึงอยากได้เมกามายมึงก็เป็นเมโงมิมึงก็ได้เมโงมิอะไรไอ้เหี้ยตัวเหี้ยเนี่ยโกโจเก้สัตว์รับไม่ได้
อืม
มันมีเยอะกว่านี้นะ
ทำไมมีแต่เฟรดดี้เลยวะ
ก็มึงหัวข้ออะไรอ่ะ
ล็อกหิน
มึงเห็นไอ้เน็กไอ้นี้ป่ะดูแชร์จอกูเห็นไอ้เน็กไอ้เหี้ยนี่ป่ะ
เน็กอ่ะเน็กอ่ะ
เน็กเออเนี่ยไม่เปลี่ยนหน้ามันคือการ
โอ้โหแม่ง เฟรดดี้เต็มไปหมดเลย
เหี้ยเฟอร์รี่
เฟอร์รี่เต็มไปหมดเลยแม่งนั่น
มึงค้นหาคำว่าอะไรวะเนี่ยกูขอดูหน่อยดิสัตว์
กูค้นหาคำนี้แบบ
ล็อก
ล็อกใช่ล็อกกูอยากทำให้หินตัวใหญ่ขึ้นอ่ะ
กด R
แม่งนานๆทีล็อกจะมาอ่ะมันมีเยอะไม่ใช่เหรอวะทำไม อ่ะเอานี้แทนก็ได้
ทำไมมึงกด R กด R กด R
โคตรที่เลย
กด เฮีย ล็อกแม่งถ้าว่ามึงกดแชร์จอดิกดแชร์จอดิกดแชร์จอกดแชร์จอเพราะมึงอยากขยายตัวเล่น
แป๊บนึง อ่า
อยากขยายตัวเล่นใช่ไหมมึงกด R มึงเห็นคนเขียวๆอ่ะคนกูบอกคนเขียวคนสีเขียวไม่ใช่เนี่ยคนสีเขียวเออนั่นอ่ะเห็นฟันเฟืองปะฟันเฟืองเออแล้วมึงเห็นไอ้ตรงไม้บรรทัดอันน่ะหัวความสูงสูงสุดได้5 เมตรอะ
จะเป็นไททัน5 เมตรเลยอันนี้อะไรอ่ะ
อะไรของเล่นเนี่ยมันถ้ามามึงเดินไม่ได้นะเดินไม่ได้ถ้ากดอันนั้นนะมึงต้องกดยกเลิกก็ลองกดกระโดดดิกดกระโดดทีนึงน่ะ 1.0 ไอ้สัสมึงไปหาวาต้า 3.0 ใช้ไปอีตัวไอ้ปัญญาอ่อน
กูอยากหาตัวที่แบบ
อยากได้อะไรมึงก็พิมพ์ไปดิตัวเหี้ยเนี่ย
เงี้ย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 
โอ้ย
กูชอบอ่ะตัวนี้อ่ะตัวนี้
ตูกูไม่ได้หรอกไอ้โดโกเองจืด
ดูดิท่าทางกับตัวนี้
เหี้ยมันก็เหมือนกันหมดแหละไอ้เหี้ยอวตารเก่า
เงี้ย
อวตารเก่าเก่าจัดเลย
เออว่ะทำไมกูไม่เอาคาวะ ถ้าไม่มีตัวที่แบบเจ๋งกว่านี้กูไม่เอาแล้วเว้ยแม่งทำไมเฟอร์รี่เยอะจังวะ
พระเจ้า โดโกซะก่อนไอ้เหี้ยกูอะสมประกอบสุดแล้ว กูไม่เคยโปลิโอแดก
มาก แล้วแขนคืออะไรวะเอ้ย พุ่งชน
มึงอย่าเอาอวตารใหญ่ไปเล่นในศาลานะไอ้เหี้ย
กูไม่เอาแบบตาใหญ่แบบกลัวรถไปพี่ไปผมไม่ได้มัน
กูไม่ไปกูมีสถานที่ของกูกูจะสไลด์ไป
งั้นโดนชนเฮียเมงมีโดนชนหลังจากโดนชนแล้วก็เป็นแบบนี้
ทำอะไรกูไม่ได้ทำอะไรกูไม่ได้อะกูอันตรายร้ายแรง
ไม่วะ
เพราะกูอะไม่โต
ฮะ ฮะ
領域展開。地平円丼か。
ทำนายไม่ได้มึงอ่ะ
นี่แหละไอ้เหี้ย
มึงควรทำหรือว่า
เอฟเฟกต์ที่ไม่ควรเล่น
มึงควรทำหรือว่าไงหรือว่ามึงโหลดมา
กูเป็นคนทำไง
เจ๋ง
โหลดดิไอ้เหี้ย
ฮะ
อวตารทำกูก็มีแต่กูไม่เอามาลงไอ้เหี้ย
ชื่อว่าอะไรวะตัวมึง
ไม่บอกกูไม่บอกไอ้เหี้ยอวตารกูไม่บอกหรอก
รู้แล้ว
อะไร
Murder Drone
รู้อะไร
Murder Drone Murder Drone
มันมีนะไอ้เหี้ยเยอะด้วย
นี่ไงกูจะเอาแม่งจะเอาตัวละครที่นาวินชอบ
มึงก็ไปหาไอ้นาวินเนี่ยมึงแคร์จอยให้มันดูอะ
ตัวละครสุดรักของนาวิน
โอ้ไอ้ห่าไอ้แม่ง
มาถึงเวลาตัวหาตัวที่นาวินรักแล้ว
เอา มึงอย่าพิมพ์เป็นตัวอักษรตัวเดียวนะมันไม่เจอนะไอ้สัส
ไม่ได้พิมพ์ตัวอักษรหรอก ให้มาเป็นรูปเลย
มึง กูบอกมึงแล้ว กูอะโกโจด้วย
ตัวโจของเทแล้วมันไม่มีตัวที่แบบ เหมือนตัวที่นาวินชอบแบบ100%อะ
ตัวอะไร
ตัววีอะ
มันไม่ หาโอ้ยเหี้ยเลยนะ
ตัวเหี้ยเนี่ย
แฟนเมดไอ้เหี้ย